Finish What You Start เทคนิคทำงานต่อจนจบ ฉบับคนชอบหมกงานค้างที่อยากทำให้เสร็จสักที หลังจากที่อ่านจนมาหมดทั้งเล่มแล้วเนี่ย เขาจะพาเราไปเข้าใจถึงหลักจิตวิทยาและวิทยาศาสตร์ ว่าทำไมเราถึงทำงานต่อให้เสร็จไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราตั้งเป้าหมายแย่ คลุมเครือ ใหญ่เกินไป ทำไม่ได้จริง ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำให้เสร็จได้ ผัดวันประกันพรุ่ง เอาแต่วางแผนทุกรายละเอียด แต่ไม่ลงมือทำสักที แบบเนี้ยเขาเรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งแบบมีประสิทธิภาพ สิ่งเบี่ยงเบนความสนใจ การที่หันไปดูคลิป ไถฟีด อ่านโพสต์ แทนการหาข้อมูล เขียนรายงาน เตรียม present พวกเนี้ย จริงๆกำจัดหมดไม่ได้นะ แต่ว่ามีวิธีจัดการอย่างเหมาะสมได้ หลังจากที่เขาพาเราไปเข้าใจทั้งหมดนั้นแล้ว เขาก็จะมีกลยุทธ์ไม้เด็ดมาให้เราลองทำกันดู ที่อ่านมาแล้วชอบก็อย่างเช่น เก็บเล็กผสมน้อย แบ่งงานย่อยๆที่พอไหว ง่ายที่สุด เล็กที่สุด แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถเก็บครบจนหมดได้ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือการตั้งค่าพฤติกรรมที่ดี ให้เกิดอัตโนมัติเพื่อเพิ่มวินัย ติดโทรศัพท์ให้คว่ำหน้าจอแล้วไปวางไกลๆ อยู่ในระยะที่เราจะต้องลุกไปเอา อยากอ่านหนังสือให้วางหนังสือไว้ใกล้มือ เผื่อตอนไหนอยากอ่านก็สามารถหยิบมาอ่านได้เลย อยากกินผลไม้ วางบนโต๊ะให้สามารถหยิบได้ง่ายที่สุด แล้วก็ลดการซื้อขนมเข้ามาในบ้านแทน ทั้งหมดจะลดการใช้วินัยกับทุกเรื่อง เก็บไว้ใช้กับเรื่องท้าทายใหญ่ๆของวันแทน แล้วส่วนตัวก็คือทำได้จริงๆ วางหนังสือใกล้มือ และพยายามอ่านแค่ สามถึงห้า หน้า ก็สามารถเก็บจนครบทั้งหมดเล่มได้ เล่มนี้ก็เลยเหมาะมากสำหรับคนที่อยากทำงานค้างของตัวเองให้เสร็จสักที